นี่เป็นร้านบุฟเฟ่ต์เปิดใหม่ในบิ๊กซีบางพลีสมุทรปราการเป็นบุฟเฟ่ต์ราคา
ใน เป็น
299 ที่ได้กินทั้งเนื้อ
ที่
กุ้งแกะ กุ้งแม่น้ำปลาหมึกและอื่นๆอีกเพียบนี่เลยร้านบาร์บีคิวคิงเป็นร้านบุฟเฟ่ต์ราคาดีที่การันตีคุณภาพอาหารว่าพรีเมียมแน่นอนรายอาหารคือเยอะมากเนื้อหมูแล้วก็ซีฟู้ดเนื้อเขามาครบทุกส่วนเลยนะเนื้อ
ไข่ นี่ เป็น ที่ แล้วลาย ทั้ง เนื้อ ทั้ง
ribeye ใบพายน่องลายซีฟู้ดที่นี่ก็คือห้ามพลาดเด็ดขาดได้ทั้งกุ้งแม่น้ำตัวโตๆแก้วที่แกะเปลือกให้เรียบร้อยปลาหมึกแบบไม่อั้นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์แล้วยังมีสลัดบาร์ที่ตักได้ไม่อั้นอีกด้วยเพิ่ม
ส่วน ได้ กุ้ง ไข่ หอย แล้ว บวก
39 บาทสำหรับเครื่องดื่ม refill ที่อยากให้ลองเลยคือชาไทยมาพร้อมกับไข่มุกเลยนะในราคาแค่เนี้ยเราว่าคุ้มสุดๆวันหยุดนี้ใครยังหาร้านไม่ได้เราแนะนำที่นี่เลยเขาจะอยู่ในบิ๊กซีบางพลีเลยนะจันทร์ถึงศุกร์เปิด
ที่ เขา ใน วัน ร้าน จัน
11 โมงถึงตี 2 เสาร์อาทิตย์แล้ววันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดตั้งแต่
วัน เปิด
10 โมงเลย